เป็นไงเมื่อกี้พี่แจ็คถามวาเลนไทน์นี้เหงาไหมฮะ
เสาร์นี้ไปไหนก่อน
เออ
ไปไปไปทริปต่างจังหวัด
ไปกับใคร
ไปกับใครอ่ะ
แบบดาราก็สูเลยไป
นี่ก็เข้าสู่
ไปกับใคร
ก็ไปก็มีคนพาไปแต่ว่าลูกไปด้วย
แสดงว่าไม่เหงาแล้วอันนี้ถามแบบชาวบ้านเลยอยากรู้
ไม่จริงๆไม่เหงามานานแล้วแต่ว่า ไม่ใช่ไม่มีใครถาม
ไม่ได้เจอ
ไม่ได้เจอ
แต่ว่าแฟนใหม่เหรอคะ
แฟนเออ
ก็แฟนแฟนใหม่ค่ะแฟนใหม่แฟนใหม่
เขาเป็นใครอะ
เขาเป็นใครนะคะเขาเป็นใคร
เขาก็เป็นคนธรรมดาที่แหละที่เข้าใจเรา แล้วเราเข้าใจเขา
เป็นคนในวงการหรือนอกวงการ
นอกนอกวงการค่ะ
อันนี้อันนี้คือสัมผัสแล้วนะคะที่แบบ คบหาดูใจ
ก็นานแหละปีนี่ก็จะฉลองวาเลนไทน์ที่หกปีที่หก
เอา
เราไม่ได้บอก
เด็กปีที่แล้วยังไม่เห็นพูดเลย
ก็ไม่ได้บอกไงก็คือแบบหมายถึงว่า
วันเด็กปีที่แล้วที่ไปออกงานกับลูกยังไม่มียังไม่ได้อยู่เลย
ก็คือเหมือนกับเรารู้สึกว่าแบบถ้ามันสถานการณ์มันยังไม่ชัวร์หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
ไม่อยากพูด
เออเราก็เก็บไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะหน้าแตกเองถ้าเราแบบ
ไม่งั้นอะไรที่เรารู้สึกว่าความชัวร์สำหรับเราสำหรับคนนี้
ก็มันก็นานนะมันก็เหมือนกับว่า มันก็ on on off off กันมาแต่ว่าก็รู้สึกว่าแบบ เออสุดท้ายแล้วก็คือมีความเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครั้งนี้เราก็มั่นใจเนอะว่าแบบ feel feel ไหนคะแบบเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
หรือครอบครัว
คู่ชีวิต
คุยเขาก็เขาก็เป็นแบบทุกโรให้เราได้ค่ะมันแบบก็มีความเป็นเพื่อนแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่แบบปรึกษาได้อะไรอย่างเงี้ย
สำหรับแต่อะไรที่ตอบโจทย์เขาตอบโจทย์เราเพราะว่าด้วยความที่เรามีทั้งลูกมีทั้งนู่นมีทั้งอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกว่าเขามีความแบบมีความเข้าใจ สูงมากแล้วเขาแบบเป็นคนใจดีอ่ะ เป็นคนแบบเหมือนอารมณ์เย็นอะไรประมาณนี้ค่ะ
กับลูกเรา
ก็ใจดีใจดีกับลูกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าวันนี้จะได้ปีนี้จะได้เห็นภาพแล้ว
ไม่ไม่ไม่มี
ไม่เอาแบบถ่ายไม่ลงรูปหรือว่า
ไม่ก็เกรงใจเขาด้วยเหมือนเขาเป็นแบบเหมือน introvert อะไรอย่างเงี้ยนะคะเกรงใจเขา
แต่ว่าวันนี้ให้สัมภาษณ์
แต่เขาแต่เขารู้ใช่ไหมว่า
สวัสดีจะเจอ
เราเออ นักข่าวต้องจับจ้องเขารู้ใช่ไหมเขาเตรียมรับตรงนี้ไงบ้างแต่เขา introvert
คือเรารู้แหละว่าเขาน่าจะไม่ชอบ ก็เลยแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ลงอะไร
อืมแต่เขาโอเคใช่ไหมกับสิ่งที่รู้สึกว่าไม่ต้องเปิดเผยหรือว่าไม่ต้องให้ใครเห็นว่า
เขาโอเคแต่เราอ่ะบางทีอาจจะแบบงงๆนิดนึงว่าแบบเหมือนบางทีเราเคยคบคนที่แบบเปิดเนาะแต่อันนี้ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ อันนี้คือใช่หรือเปล่านะ อะไรเงี้ยนึกออกว่าแบบ
เมื่อกี้เมื่อกี้อย่างที่เราบอกว่าเอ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 ามันคือยังไงสำหรับเรา
ก็มันก็มีช่วงที่แบบเหมือนกับ เบรกไปเบรกความสัมพันธ์ไปอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบกลับมาคุยกันใหม่อะไรเงี้ยหลายรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม
อะไรที่ทำให้พี่ต่ายมั่นใจว่าอุ้ยครั้งนี้แหละมันมันต้อง
ชัวร์ละ
ชัวร์แน่ๆ ที่เขาทำให้เรา
ก็รู้สึกว่ามันก็มีความแบบ พัฒนาในหลายๆด้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม อืม
แบบเขาแบบดูแลเราดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อืมเพราะปกติเราจะน้อยครั้งที่ได้ยินคำว่าแฟนจากปากเขา
ใช่โอ้
อันนี้ต่ายพูดเองเลยนะแฟน
ใช่ไหม เออ
ย้อนเทปเหรอ
เผลอพูด
ไม่เผลอไม่เผลอเราก็ลงเราก็ลงไอจีแต่ว่าแค่แบบว่าไม่ได้ลงแบบว่าเป็นใครอะไรอย่างงี้ลงลงแบบ
เอาล่ะ
อ่ะ search ดิ
แค่แบบ
ลง detail ไว้เหรอ
ชาวเน็ตเป็นเป็น
นี่แหละ
ลง detail
ปีศาจแล้วนะ
ลงเหมือนดิลงเป็นเป็น detail ไว้อย่างเงี้ยเหรอ
อย่างเงี้ยเออ
เหมือนกับอ่ะเราไปฉลองวาเลนไทน์เราก็ลงว่าเรามาฉลองวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ยแต่เราลงเราคนเดียวไง
อ่า อ๋อ
เอ้
อะไรแบบนั้นอ่ะ
ย
อ๋อแต่เขาถ่ายรูปให้เราอย่างนี้เหรอ
เราคงไม่ไปทานข้าวคนเดียววาเลนไทน์ใช่ปะ
เออแสดงว่าที่ผ่านมาหกปีที่มีเขาอยู่เราไม่เคยเหงาเลย
มันถ้าช่วง off ก็เหงาอีก
เออ
ใช่ปะ
ออฟสั้นๆ on ยาวๆอย่างนี้เหรอ
ก็มีก็มีไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยว
อ๋อค่ะ
ไม่อยากกระทบกระเทือนจิตใจ
อ๋อค่ะแต่ว่าก็คือเราก็ชุ่มฉ่ำหัวใจ แบบว่ามีความสุขดี
มีความสุขก็แบบรู้สึกว่าแบบ เออมันความรักที่ดีมันต้องประมาณนี้แหละ อะไรอย่างเงี้ย
อะไรยังคาดหวัง moment ขอแต่งงานอะไรอย่างนี้อยู่อีกไหม
ก็จริงๆเขาเคยขอแล้ว
อ่า
ที่ที่ที่เคยออกข่าวไปตอนนั้นแต่ว่าเหมือนแบบ
อืมอืม
มันก็รู้สึกว่าเป็นความผิดเราด้วยที่นะตอนนั้นเราก็แบบ ยังนะกลายเป็นแบบจะยังทำไมตอนนั้นอะ
ย้อนเวลากลับไปเหรอ
จะยังทำไม
เพราะว่าตอนนี้เขาไม่
ตอนนี้ก็เหมือนกับเหมือนดูดูกันด้วยกันแบบว่าเหมือนกับว่าก็ยังแบบศึกษากันไปเรื่อยๆเพราะรู้สึกว่าแบบ ไม่รีบเนาะ
อืม
แต่ว่าทุกวันนี้มันมันดีอยู่แล้ว
อืม
เออมันมันดีอยู่แล้วเหมือนกับว่าเขา เขาดูแลเราดีมากกว่าแบบ คู่แต่งงานอื่นๆอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แบบ
แล้วถ้าเขาขอเรา
อุ้ยมันต้องไม่เซอร์ไพรส์ดิถ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขา
อ่ะไม่งั้นพี่ถามถ้า
เดี๋ยวเขากดดันเดี๋ยวเขามากดดัน
ถ้าเขาขอเสียงในหัวจะตอบว่าอะไร
เออ
อ๋อแต่งค่ะ
ก็แค่เนี้ยแล้วลูกเราพี่พิมว่าไง
แต่เขาไม่ขอไง
ไม่แล้วพี่พิมว่าไงเขาเข้ากับลูกเราได้ขนาดยังไง
เออ
เอ้ยมันก็ชอบค่ะแบบว่าแบบแบบใจดีอะไรเงี้ยน่ารัก
อืมเขา spoil เรามาก spoil เรา spoil ลูกเรามากกว่ากัน
ทั้งคู่
อื
spoil ทั้งคู่
ม เรียกได้ว่าชนะใจเลย
ใช่เขาใจดีอะตามใจ ตามใจแบบมีมีขอบเขตแต่แบบตามใจซะส่วนใหญ่
ห่างอายุห่างกันมาหรือว่า
ห้าปีค่ะ
เขามาก
อันนี้ขออนุญาตถามแบบแทนมันจะมีก่อนหน้านี้ว่าเออเป็น แอล จี บี ที คิว หรือ Friend อย่างเงี้ยค่ะแบบแบบจะได้เคลียร์แบบแทนชาวเน็ตพอข่าวไปเขาจะไม่ต้องมาแบบถกเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีมีข่าวเป็น
ว่าว่า
อ่าใช่
แอล จี บี ที ด้วยเหรอคะ
ใช่ใช่
อ่าใช่
เหมือนก่อนนะนนท์ก็เคยมีครั้งหนึ่งแล้วที่มีเพื่อนต่ายที่เป็น
เออ
อ๋อไม่ไม่ไม่เราก็มีเพื่อน
แต่ว่าทีนี้ อืม
ที่เป็น แอล จี บี ที ใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น
แต่แต่ว่าแฟนเป็น
อืม
ผู้ชายผู้ชาย
แล้วมันไม่ใช่อยู่ดีวันไทยนี่คุกเข่าขอแต่งงานเราจะพูดอะไรไว้ก่อนไหมที่ข่าวเธอไม่ทัน
ทำไม่ได้
ไม่เราว่าเราว่าเขาไม่รีบ <laughs> เราว่าเขาไม่รีบ
อ๋อ
เออถ้าต่ายโอเคใช่ไหม open แต่ถ้าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะทั้งอนาคตทั้งเรื่องคุกเข่าขอแต่งงานหรือจะต้องมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเรา
ใช่คือทุกวันนี้เรารู้สึกว่าแบบ มันดีมากๆแล้วอ่ะก็เลยแบบไม่ได้แบบ คือไม่ได้แบบโหต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เพราะเราก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วที่แบบรู้สึกว่า
อ่า อืม
การแต่งงานอาจจะแบบไม่ใช่คำตอบเสมอไป
อืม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 
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมแต่ก็เป็นคนชอบ moment แบบหวานๆโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอันนี้บอกเขาหรือบอกพี่ จะได้เต็มถูก เออ
แต่ก็สดใสขึ้นเยอะเลย
เดี๋ยวเขาถามว่ากดดัน อ่า
ไม่เขาจะได้รู้ไงว่าอ๋อเรายังโอเคอยู่ว่าเพราะเขาจะได้กล้าไงว่าอ้าวถ้าขอครั้งนี้
ใช่ก็ก็ก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะหรือว่าเขาแบบหน่อยว่าแบบเขา
ยังเก่งๆมาว่าเออยังไม่รู้ว่าเราความพร้อมแค่ไหน
เออ
วันนี้เราพร้อมในสิ่งในหัวร้อยเปอร์เซ็นต์
แบบกลัวแบบเหมือนกับเหมือนคราวที่แล้วถ้าแบบเขา เหมือนไปปฏิเสธใช่ไหมเหมือนโดนคนโดนปฏิเสธมันจะ
เออใช่ใช่เขาก็ยังมีความปมในใจแต่ถ้าวันนี้เราพูดไปเสียงในหัว
ไม่มีไม่ต้องมีปมอะไรทั้งนั้น
คือถ้าตอนนี้
เรา
say yes
ทันที
เออมันเลิศมันเลิศมันเลิศเออแต่ว่าขออนุญาตยกมืออีกแล้ว
เอออืม
เรื่องนั้นคือ
ทุกครั้งมันจะวนเวียนไปเรื่องแบบ
เข้าใจ
อดีตสามีเออ
เออเราเราแบบ
แต่พอเขามีเรื่องความรักใหม่เขารู้สึกว่า
เออมันก็วนเวียนมาเรา
ต้องโยงมาถึงต่ายอย่างนี้ต่ายรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าทำไมทีเราไม่ไปโยงเขาบ้างอะทำไมเราต้องโดนโยงอยู่คนเดียว
นี่ไงเดี๋ยวโยงแล้วเนี่ยเออ อืมเรารู้สึกไงบ้างกับการที่แบบเขามีความรัก มีเรื่องข่าวความรักเขาต้องโยงมากับ
มีอะไร
มาถึงเรา
เราตลอดเวลา
ก็ ก็รู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องธรรมดาอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าเออจริงๆก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเราแต่แค่แบบว่าเหมือนเราก็เป็นห่วงในสถานะว่าเขาจะต้องมาใกล้ชิดลูกเรา
อ๋อ
อะไรแบบนี้มากกว่า
อืม
อืมเราเราเป็นห่วงลูกเรายังไงบ้างว่าจะสมมติว่าจะต้องมีคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของ พ่อและแม่อย่างเงี้ยลูกเราจะปรับตัวได้ไหมตรงนี้เราคุยกับลูกยังไง
เราก็แบบคุยกับเขาทุกเรื่องแบบโอเพนมากๆเลยค่ะเหมือนกับว่าเหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่งของเขาที่แบบเราสามารถแชร์ความรู้สึกแชร์อะไรทุกอย่างกับเขาได้อะไรแบบเนี้ยก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เออลูกก็มีความเป็นผู้ใหญ่ที่แบบเข้าใจ
อืมอ่ะใช่
เราด้วยว่ามันสถานการณ์มันเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นแล้ววิถีชีวิตธรรมชาติของคนที่จะต้องดำเนิน move on ไปข้างหน้ามันมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแสดงว่าเขาเข้าใจว่าถ้าพ่อกับแม่จะมี เพื่อนใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอเค
ใช่เขาเขาเข้าใจขอให้พูดเขาแค่แบบขอให้พูดกับเขาตรงๆเลยอะแบบไม่ต้องแบบ
อืม
หลอกว่าเป็นเพื่อนหรืออะไรแบบไม่ต้อง
เออแสดงว่าจากที่เรายังไม่เปิดเพราะว่าเราถ้าเรายังไม่มั่นใจเราก็ไม่อยากให้มาเจอลูกเรา
ใช่ก็ก็คือน่ะตอนนั้นก็รู้สึกว่าที่ออนออนอก็จะแบบเจอลูกไม่ค่อยได้เจอลูกอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่า
อืมอืม
ก็ให้ชัวร์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมสิ่งนี้มันเป็นปัญหาสำหรับได้คุยกับอดีตสามีเราไหมว่าเออถ้ามันไม่แน่ใจไม่อยากแนะนำให้ลูกรู้จัก
ไม่เราไปแนะนำอะไรเขาได้ล่ะ
ก็คือคนคนละ part กันไปเลยอืม
ใช่ แบบว่าใช่ใช่
เออ
แต่ใน part การดูแลน้องก็คือก็ทำหน้าที่ของใครของมัน
ดูแลร่วมกัน
ใช่ก็คือช่วยช่วยกันดูเหมือนเดิม
อันนี้คือยังแผนที่น้องจะไปเรียนต่างประเทศนี่ยังจะไปอยู่ไหม
ก็ให้เราก็คือให้ไปทดลองประมาณห้าเดือน
อ่ะ
คือเหมือนกับว่ายังยังไม่ได้จะให้ไปเรียนต่อนะตอนนี้ค่ะแต่ว่าเหมือนมีการคุยกับลูกว่าเออแบบ
อืม
อยากไปใช่ไหมหรือแบบอะไรคือแบบเราก็ไม่อยากไปห้ามเพราะจริงๆอะรู้สึกว่าเด็กไป
อืมอืม
แต่พอแบบเขามาขออะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอ่ะขอลองไปสั้นๆเราก็โอเคแบบโอเคอนุญาตให้ไปอะไรเงี้ยแต่จริงๆอะรออยากให้รอโตกว่านี้
อ่ะเทคคอร์สสั้นๆนะ อยากให้ดูแลตัวเองได้
เงี้ยค่ะ อยากให้มีฟอร์มตัวแบบเหมือนกับว่าดูเหมือนมีความคิดในการแบบ ตัดสินใจอะไรได้ได้มากกว่านี้ด้วยอะค่ะ
อืม
ดูแลตัวเองได้
ใช่เหมือนกับว่า และด้วยวัยขนาดเนี้ยมันเป็นวัยที่ใกล้ชิดพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรารู้สึกว่าอ่าถ้า
อ่า
วัยนี้จะต้องใกล้ชิดพ่อแม่แต่ต้องห่างไปเนี่ยก็กลัวว่าจะแบบทำให้ห่างห่างกัน
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าวัยที่เขาแบบโต พอประมาณแล้วที่เขาเหมือนจะไปติดเพื่อนแล้วอะไรเงี้ยก็อาจเป็นเรื่องของเขาแล้วว่าเขาจะตัดสินใจว่าเอออยากไปผจญภัย โลกกว้างอะไรก็โอเค อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเหมือนเหมือนว่าถ้าน้องไปเรียนก็ไม่ได้ไม่ได้ไปด้วย
ไปเยี่ยมไปเยี่ยมค่ะเดี๋ยวไปเยี่ยมมีเขาจะมีเบรกนิดนึงสิบวันเนี่ยก็คือจะพา
อ๋อ
พาเขาไปเที่ยวเลยค่ะ
ค่ะส่วนข่าวทางฝั่งนู้นกระหึ่มกระหึ่มเราติดตามบ้างไหมคะหรือว่าก็เออ
ก็เห็นเขาไม่เห็นไม่ได้เนาะ
เรียน
ก็ก็
ก็เออแบบ
เออแบบ
ยินดีอยู่
<laughs> โอ้ยยินดีอยู่แล้วยินดีกับเขา
แต่แต่เราก็ไม่ต้องไปถามเขาเนอะว่าแบบเป็นใครอะไรเงี้ย
เป็นใคร
เออ
อ๋อเราก็ถามลูกว่าเป็นใครหรอ
อ๋อถาม
แล้วแต่เขาบอกแล้วเหรอ
ถามจริงเหรอ
อ๋อมีการถาม
จริงเหรอ
จริงเหรอ
กันอยู่เหรอคะ
แล้วแต่รู้แล้วว่าเป็น
เอาก็
ไม่แต่
ใคร
เอาก็เราก็เราก็คุยกับลูกทุกเรื่องไงลูกก็รู้พร้อมลูกก็รู้พร้อมเราอ่ะ
แต่จริง อ่ะ
เออ
ลูกก็ดูข่าว
อ่ะสมมติอ่ะดูข่าวนี้รู้สึกไง กับข่าวล่าสุด
ก็ไม่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรรู้สึกว่าเออเออเออก็ก็ดีอะไรเงี้ยเหมือนก็รู้ว่านิสัยเขาเป็นไงก็มีก็ดี
เอ่
อะไรอย่างเงี้ย
อ
อืม
เออแต่ก็ถามถามลูกลูกก็แบบยังไม่รู้ เหมือนกัน
ยังไม่ได้รับการ confirm จากลูก
ลูกก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ลูกก็รู้พร้อมข่าว
เออ
เป็นคนติดตามข่าวดูไป
ใช่
แต่ว่าถ้าเขาจับมือข่าวดีเราก็ยินดีด้วย
ยินดีด้วยอยู่แล้วค่ะ
เราต่ายทำอะไรบ้างคะตอนนี้ทำมาหากินใช่ไหมขายของก็ได้
ก็ เออก็มีแบบอาจจะแบบทำอะไรกุบกิบไปแบบมีแบบขายอาจจะขายเสื้อผ้านิดหน่อยอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเราเคยทำธุรกิจเสื้อผ้ามาแล้วเหมือนกับว่าผ้ามันเหลืออะไรเงี้ย
เออเสื้อผ้า เออเสื้อผ้า
เอาเหรอ
เราก็เลยรู้สึกว่าเออควรจะแบบ เอามาขายให้หมดอะไรประมาณอย่างนี้แต่ว่าธุรกิจหลักๆจริงๆตอนนี้เปิดเป็นแบบโรงเรียนสอนแบบนวดนวดอะค่ะที่เป็นแบบเหมือนเขาสามารถมาเรียนแล้วก็ออกใบประกาศให้เขา
ตรงวิภาป่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ออกใบประกาศให้ไปแบบ
แถวแถว
สมัครงานได้ใบ certi
เป็นใบออกใบ certificate ให้
ใช่
อ๋อเป็น
เขา
ใช่
โรงเรียนสอนนวดแผนโบราณนี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไว้สำหรับเดินทางไปทำงานต่างประเทศอ่
ใช่ใช่
อ๋อชื่อโรงเรียนอะ
า
สำหรับ
ไรคะเผื่อไปสมัคร พูดไปเลยพูดไปเลยลอยๆละ
คือคือจริงๆโรงเรียนอ่ะมันเป็นชื่อในใบอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ตั้งชื่อที่มัน catchy อ่ะยังไม่ได้ตั้งชื่อที่มันแบบเรียกง่ายๆอะไร
อ๋อ
อ้าวแล้วคนรู้จักยังไงคะนั่น
เงี้ย ก็เหมือนกับกำลังอยู่ในขั้นตอนการแบบทำกราฟงกราฟิกอะไรเงี้ยเหมือนกับว่า
กระบวนการก่อน
กระบวนการกระบวนการอยู่
อืม
ยังไม่ได้แบบเปิดอย่างเป็นทางการแต่ว่าแบบ
แต่ว่าก็มีส่งออกคนไป
ก็เหมือนกับมีเหมือนกับว่า
เรียนจบ
มีกำลังอินเขาเรียกว่าอะไรแบบ recruit ครูอะไรประมาณนี้อยู่อยู่ในขั้นตอน
ก็คือเหมือน connect ส่งไปว่าจะเป็นสาขานี้อะไรอย่างนี้เนี่ยต้องถ้าต้องการอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เขาก็ก็คือเหมือนกับว่าของเราก็เป็นสาขามาเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่า ทำไมเราเลือกถึงมองธุรกิจนี้ยังไงมันเติบโตยังไง
แผนโบราณ
ก็เหมือนกับก็จริงๆก็เป็นคนชอบนวดด้วยแล้วก็เหมือนแบบก่อนหน้านี้เราก็เปิดร้านนวดหน้า
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเรารู้สึกว่าแบบ เออช่วงนี้แบบเศรษฐกิจไม่ดีอะไรเงี้ยคนก็หนีไปทำงานต่างประเทศกันเยอะ
อ๋อ
ตรงนี้
ประมาณนี้ก็เลยแบบ รู้สึกว่าจุดนี้น่าจะเป็นแบบช่องว่างให้เราแบบทำธุรกิจได้
ตอบโจทย์
อย่างเงี้ยแล้วเราก็ชอบอะไรที่มันแบบ ไม่ต้อง marketing หนักๆอ่ะ
อ่า
คือเราอยากอยู่นิ่งๆเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
อ่า เออ แล้วถ้าคนสนใจ
อ่ะ
เรียนยังไงก็ต้องติดต่อยังไง
ก็เข้ามาใน ไอ จี ดี เอ็ม มาได้ค่ะ
แต่ดีเอ็มจีบไม่ได้แล้วเนาะ
ไม่ได้แล้ว
คนไทยไม่ว่างหรอกค่ะ
ไม่ได้นานแล้ว
อ้าว
ไม่ได้นานแล้ว
ย้ำจังเลย อ่ะวาเลนไทน์เนี้ยเดินป่าลงคู่รู้จบจบจะได้มีภาพ
ปั๊มเหรอ อ๋อ
เออ
ประกอบ
เออ
ว่า
อ่ะจริงๆไง
จะจะได้มี
อ๋อไม่ลงไม่ลงดิไม่ลงไม่ลง
วาเลนไทน์ไง ทำไมอ่ะจะจบจบไปไงจะรู้สึกแบบว่า
เนี่ย
เราก็เกรงใจเขาไง
เปิดวาร์มแน่นอนรู้ไหมใครโสด
เออ
สัมภาษณ์เสร็จปุ๊บเปิดวาร์มแล้ว
เออ
ไม่มีว้าเขาไม่เล่นโซเชียล
เขามี สี่จี ใช่ไหมเนี่ยพี่เริ่มกังวลแล้วเนี่ยเออ เดี๋ยวเจอพี่พิมพ์ให้พี่พิมพ์เปิดให้ดู
เออ
อ่ะแต่ว่าวงการบันเทิงก็ยังรับอยู่ใช่ไหมคะแบบงาน
เออ
รับค่ะรับค่ะแต่คนคิดว่าไม่ค่อยรับแล้ว
เอาบอกเขาหน่อยค่ะรับละครเล่นละครหน่อย
เออเออเออหลายคนรู้สึกว่า
หลายคนก็คิดถึง
เออเรายังสวยอยู่เลย
ละครสั้นอะไรก็ว่ากันไป
จ้าง จ้างได้นะคะ
ซีรีส์อยู่ ซีรีส์อยู่ลงยูริเป็นแม่อะไรนะ
เอ้ย ซีรีส์คุณธรรม
เพิ่ง เพิ่งเพิ่งไปเล่นมาอยู่ดีแต่ว่าแบบเหมือนเป็นเป็นฝั่งผู้ชายนะเป็นพระเอก
เอาเหรอ
เออ
เป็นเคสเหรอเป็นเคส
เป็นพระเอกค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ ได้ดูตอนไหนคะ
มันออนไปแล้วค่ะของของ Change
อ๋อ
ของช่อง Change
อ๋อเรื่องนั้นแล้วมีอีกไหมคะ
ไม่ไม่มีค่ะ
ก็รับงานเนาะ
เออ
รับงาน
ฝากฝากอยากให้มี
เออ
เหรอคะก็แบบรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่ก็เยอะเราก็แก่แล้วไงเราก็ต้องถอยไง
ไม่
อืม แบบไปเล่นทีก็คือแบบหน้าผากเลิกแบบเหี่ยวมาแล้ว
ไม่เลยค่ะ
ไม่เลย
เออ
ไม่แต่จริงๆเราเล่นบท
อย่าพูดบ่อยคำนี้
แรง ร้ายๆได้ไหมแรงๆที่แบบว่า
ไหลลึกไหลลึก
อืมลง
ต้องไล่ลึกต้องไล่ลึกไล่ตะโกนไม่ไหว
ลงภาพการปั่นจักรยาน Season Change เรา
ใช่จะมีภาคสองไหมคะ
โอ้โห
โอ้ ซีซั่นเจ็ดภาคสองคุณนั้น
ปีปีนี้ก็ครบยี่สิบยี่สิบ
เอ
เออ
ปีปีนี้
อ
ปีนี้
เล่นตอนเท่าไหร่สิบเก้า
สิบเก้า
นี่ครบยี่สิบ
สามเก้า
อ่ามาเล่นได้
ก็บอกแล้วว่าใกล้ใกล้แล้ว
เออ
โอ้
ได้ปั่นจากที่จนมันไหนนะจักรยานเนี่ย
ตอนนี้ต้องเป็นแบบส่งลูกไปเรียนดนตรีแล้ว
เอ
เอ
ตอนนี้
อ
ออ่ะทุกวันนี้ลูกยังจำได้ไหมว่าเราคือนางเอกที่ดังในยุคนั้น
เอง
เออ
ลูกก็คือดูหนังเราเปิดให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาคงไม่เข้าใจว่าแบบเราเป็น
แล้วเขารู้ไหมว่าแม่เขาดังมากอันนี้
เป็นนางเอก
อืม
เป็นคำถามที่ถามดารายุคเก้ายุคที่นี่เหมือนสองพันหมดเลยนะ
เขาก็เหมือนกับรู้เพราะว่า ทุกคนจะทักเขาอะ ชอบคุณแม่ อย่างเงี้ยแบบแม่แบบครูที่โรงเรียนแบบชอบคุณแม่ครู
คุณ
คุณครูคุณครูแล้วเป็นคุณครูแล้วที่เป็นรุ่นแม่
เออ แล้วเขางงไหมว่าต่าย Season Change มาจากไหนเพราะทุกคนต้องเรียกว่าต่าย Season Change
ไม่งง ไม่งงเขาก็รู้ว่าแบบเหมือนกับเป็นชื่อกับเป็นชื่อหนัง
เออรู้ เออ
รู้ค่ะรู้
แล้วบอกว่าแม่ดังนะเมื่อก่อนนะ
ไม่ได้บอก
ทำไมอ่ะ
เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองดังขนาดนั้น
เออ เปิดก็รายได้นะเออ
ถ่อมตัว